รอบดึกๆแบบนี้เรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับเอเย่นของดีบาร่าเข้าไปเจรจากับทีมอย่างกาลาตาซารายจะย้ายร่วมกวนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฉะนั้นของคาร์ลอสโนเวลครับเอเย่นของเปาโลดิบาร่าได้เข้าพบกับผู้อำนวยการของกาลาตาซารายนะครับเพื่อพูดคุยถึงเรื่องการย้ายทีมในเดือนหน้าหลังโรม่าพร้อมปล่อยนักเตะทางด้านของคาร์ลอสโนเวลครับถูกพบเห็นว่าไปแวะชมเกมที่กาลาตาซารายเอาชนะแทรบซอนสปอร์ในคืนที่ผ่านมานะครับไปอยู่เคียงข้างกับจอร์จ การ์ดี้เอเย่นคนกลาง สัญญาของดิบาร่ากับโรม่าจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าและสื่ออย่างกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับบอกว่าสโมสรพร้อมปล่อยให้เขาย้ายแบบไม่มีค่าตัวในเดือนหน้าเลย ยังไงก็ตามครับเปาโลดิบาร่าไม่แน่ใจถึงการย้ายทีมกลางซีซั่นแบบนี้โดยที่รายงานก็บอกว่าแข้งวัย 31 ปีอย่างดิบาร่าจะเปลี่ยนใจก็ต่อเมื่อโรม่ายืนยันอย่างเป็นทางการว่าอาจจะปล่อยตัวเขา เปาโลดิบาร่าจะต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีกฤดูกาลแบบอัตโนมัติหากเขาลงสนามเพิ่มอีก 7 นัดในฤดูกาลนี้และเล่นอย่างน้อยเนี่ยนัดละ 45 นาที โรม่าเองก็ยังไม่ได้เจรจาสัญญาใหม่กับนักเตะซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่า เปาโลดิบาร่าครับอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในระยะยาวของโรม่าแล้ว ซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวหนาหูว่าเปาโลดิบาร่าจะย้ายออกจากทีมหลังสโมสรในตะวันออกกลางให้ความสนใจเขาแต่เจ้าตัวเลือกปฏิเสธข้อเสนอจากอันคาดิซิยานะครับผมไม่ได้ย้ายไปที่ สโมสรในตะวันออกกลาง ขออยู่ที่โรม่าต่อนะครับแต่ในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี้ย ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับต้องบอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้มากๆเลย ไม่รู้ว่าเขาจะเอา อนาคตไปทิ้งไว้ตรงไหนนะครับจะไปที่กาลาตาซารายจะต่อสัญญากับโรม่าออกไปหรือไปทีมอื่นนะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนึงเพราะเป็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ ฉะนั้นของรานิเอลี่มองไม่เห็นที่ดิบาร่าเนี่ยอยากอำลาโรม่าเลยเหมือนเขารักโรม่ามากนะครับ ฉะนั้นของรานิเอลี่ครับก็ตอบว่า ถ้าเขามีเป้าหมายอื่นทั้งสองฝ่ายต้องตกลงกัน ถ้าเขาไม่ได้ต้องการอยู่ต่อก็มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมผมแค่ต้องการให้มีผู้เล่นที่มีความสุขอยากให้อยู่กับทีมเท่านั้น ท่านี้ครับเปาโลดิบาร่าย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับโรม่าเมื่อปี 2022 นะครับ มีผลงานที่น่าพึงพอใจตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมายิง 18 ประตูจาก 38 เกมในซีซั่นแรกและ 16 ประตูกับ 39 เกมในซีซั่นที่แล้วขณะที่ฤดูกาลนี้เพิ่งยิงไปเพียง 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 18 เกมรวมทุกรายการนะครับ ก็ต้องมารอดูสำหรับสถานการณ์ของเปาโลดิบาร่าน่าสนใจพอสมควรนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยแบบไหนนะครับรอติดตาม สำหรับนักเตะหน้าหล่ออย่างดิบาร่าตอนนี้ครับอยากให้โยกมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อย พอจะมีความเป็นไปได้ไหมนะถ้าดิบาร่ามาเล่นที่อังกฤษเนี่ยโอ้โหสะพรึงตา สนุกสนานแน่ๆนะครับผมก็มองว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวสารของโรดิโกเบนทันกูกันหน่อยครับสเปอร์อุทธรณ์ไม่ผ่านเบนทันกูเนี่ยโดนแบนเต็ม7เกมนะครับโอ้น่าเห็นใจพอสมควรนะครับ ทางด้านของไก่ตีทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อุทธรณ์โทษแบนของโรดิโกเบนทันกูไม่ผ่านนะครับทำให้เบนทันกูเนี่ยต้องชดใช้โทษแบนเต็มจำนวน7เกมนะครับโอ้โห เสียดายเลย เบนทันกูเผชิญโทษแบน7เกมจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับข้อหาใช้คำพูดเหยียดเชื้อชาติใส่ซอนฮงมินเพื่อนร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ระหว่างออกรายการโทรทัศน์และมีการยื่นอุทธรณ์ต่อโทษแบนต่อ FA นะครับ สื่ออย่าง BBC ครับรายงานบอกว่าสเปอร์เนี่ยไม่สมหวังในการยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้ครับทำให้โรดิโกเบนทันกูต้องติดโทษแบนครบทั้ง7เกมซึ่งตอนนี้ชดใช้ไปแล้ว5เกมเหลืออีก2เกมสุดท้ายคือเกมพบแมนยูในศึกคาราบาวครับแล้วก็ลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์อังกฤษ ยังไงก็ตามครับเบนทันกูยังสามารถเล่นในเกมยูโรปาลีกได้ระหว่างติดโทษแบน7เกมภายในประเทศ ท่านี้ครับ FA ได้ตั้งข้อหาแก่เบนทันกูประพฤติตัวไม่เหมาะสมในการให้สัมภาษณ์สื่อนะซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดที่ร้ายแรงเพราะมีการอ้างอิงถึงเชื้อชาติไม่ว่าจะชัดแจ้งหรือไม่ก็ตามครับนอกจากโทษแบนยาว7เกมแล้วเบนทันกูเขายังถูกปรับเงินอีก 100,000 ปอนด์หรือราวๆ 4.3 ล้านบาทไทยนะครับให้ถูกสั่งให้เข้าร่วมโครงการอบรมภาคบังคับอีกด้วย สำหรับประเด็นนี้เกิดขึ้นขณะที่เบนทันกูไปปรากฏตัวทางหน้าจอโทรทัศน์ในอุรุกวัยเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับโดยพิธีกรรายการหนึ่งเนี่ยก็ถามถึงเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วด้านเบนทันกูครับก็ตอบว่าอ๋อของซอนนี่เหรออาจจะเป็นของลูกพี่ลูกน้องของซอนนี่ก็ได้ เพราะทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับเบนทันกูได้โพสต์ข้อความขอโทษทางโซเชียลมีเดียทันที ยอมรับว่าเป็นการพูดมุกตลกที่แย่มากและได้ขอโทษไปยังซอนฮงมินเป็นการส่วนตัวแล้วยืนยันไม่ได้มีเจตนาพูดอะไรที่มันหยาบคายแบบนั้นเลยนะครับนั่นแหละครับก็ถือว่า อุทธรณ์ไม่สำเร็จนะก็ต้องชดใช้ไปสำหรับเบนทันกูเดี๋ยวก็หมดแล้วอีกแป๊บเดียวนะครับ ไปต่อกันที่สัญญาของอามัดเดียโลกับแมนยูกันหน่อยครับโอ้โหแมนยูเร่งต่อสัญญาอามัดเดียโลเลยหลังฟอร์มเฉียบขาดขนาดนี้นะครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยเดินหน้าเจรจาต่อสัญญาใหม่กับอามัดเดียโลหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมานักเตะคนนี้มีความมุ่งมั่น แข้งทีมชาติไอวอรี่โคสต์อย่างอามัดเดียโลครับเพิ่งทำประตูชัยพาแมนยูบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ 2-1 แบบสุดช็อกเลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยประตูตีเสมอจากจุดโทษของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเจ้าตัวก็เป็นคนเรียกจุดโทษในทีมอีกด้วย ที่ผ่านมาเรื่องของสัญญาแข้งวัย 22 ปีอย่างเดียโลเนี่ยยังคงคลุมเครือแม้ว่าฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วครับเพียงแต่มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก 12 เดือน จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าแมนยูเดินหน้าลุยต่อสัญญาใหม่กับอามัดเดียโลโดยบอกว่าการตกลงกันนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมและน่าจะเรียบร้อยภายในสิ้นปีนี้นะครับโอ้โหรอดูได้เลยสำหรับสัญญาใหม่ของอามัดเดียโลกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเก็บไว้ครับมีของดีต้องเก็บไว้ต้องบอกงี้เลยว่าต้องเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารคนนี้กันหน่อยครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าบาร์ซ่าสนใจไคโอครับแบ็กซ้ายของโมนาโกจะเอามาเติมแนวรับซะหน่อย โอ้ถือว่าคนนี้อาจจะไปโชว์ฟอร์มเข้าตาบาร์เซโลนานะ ก็ต้องมารอดูข่าวคราวนี้กันหน่อยว่า ความสนใจมันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ เป็นรายงานข่าวล่าสุดนะครับ รายงานข่าวล่าสุดครับจากอันเดรสออนรูเบียนักข่าวคนหนึ่งครับบอกว่าบาร์ซ่าสนใจในตัวไคโอเอนริเก้แบ็กซ้ายของโมนาโกในขณะที่ไคโอเนี่ย ก็ต้องการย้ายออกจากทางด้าน ลีกเอิงมากเหมือนกันนะครับคือลีกเอิงฝรั่งเศส มีรายงานบอกว่าเดโก้ครับผอ.กีฬาของบาร์ซ่าได้จับตาดูสถานการณ์ของเอนริเก้มาสักพักหนึ่งแล้วได้มองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับของบาร์ซ่าได้ตามรายงานจากอันเดรสเอง บาร์ซ่านะครับกำลังพิจารณายื่นสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดแล้วก็เอนริเก้เนี่ยก็พร้อมที่จะออกจากโมนาโกหลังจากกลายเป็นตัวเลือกรองของทีมในตอนนี้ แม้จะเป็นที่เชื่อกันว่าเอนริเก้นั้นเต็มใจที่ย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้แต่ยังคงไม่มีความชัดเจนว่าบาร์ซ่าจะสามารถเสริมทัพได้หรือเปล่า บาร์เซโลนาต้องหาวิธีลงทะเบียนดานิเอลโอโมและเปาวิกเตอร์นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยลงทะเบียนไว้จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นครับต้องต่อ ยังไงก็ตามครับฉะนั้นของเอนริเก้ยังคงเป็นตำแหน่งที่ ขออภัยแบ็กซ้ายเนี่ยยังคงเป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหาของบาร์ซ่าหลังอเลฮันโดร บราวเด้ครับเป็นแบ็กซ้ายเพียงคนเดียวในทีมที่ไว้วางใจได้ทำให้ฮันซี่ ฟลิกเนี่ยมีตัวเลือกเพียงน้อยนิดในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูการเสริมทัพของบาร์เซโลนาอีกทีหนึ่งนะต้องมารอดูนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ากันหน่อยครับทางด้านของฟิลโฟเดนก็บอกว่าทุกคนที่แมนซิตี้ให้การสนับสนุนเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอย่างเต็มร้อยอย่างเต็มที่ ทางด้านของฟิลโฟเดนครับออกมาบอกว่าห้องแต่งตัวของแมนซิตี้เนี่ยยังคงให้การสนับสนุนเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอย่างเต็มที่ท่ามกลางฟอร์มอันย่ำแย่ที่สุดของสโมสรในรอบ 18 ปี ภายหลังความพ่ายแพ้ต่อแมนยูนะครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าได้ออกมายอมรับว่าการจัดการทีมของเขานั้นไม่ดีพอในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังยังคงไม่สามารถพาทีมกลับมาสู่ฟอร์มเก่งได้ ทำให้ในตอนนี้แมนซิตี้ครับซึ่งแพ้มาแล้ว 8 จาก 11 นัดหลังสุดในทุกรายการมีแต้มตามหลังจากฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่ 9 แต้มโดยแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัด แม้สถานการณ์ของทีมจะย่ำแย่แต่โฟเดนก็ยังออกมาให้การสนับสนุนเป๊ป กัวร์ดิโอล่าในการพลิกสถานการณ์ของสโมสรในฤดูกาลนี้กลับมาให้ได้ โฟเดนก็บอกว่า เรายังห่างไกลจากระดับของเราแต่ผมเชื่อว่าเราจะเล่นได้ดีพอแล้วก็จะเก็บแต้มและเก็บผลการแข่งขันได้ในอนาคต เราจะเชื่อมั่นในกระบวนการและผู้จัดการทีมต่อไปผมมั่นใจว่าถ้าเราทำแบบนั้นได้เราก็จะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะและกลับมาอยู่ในระดับการเล่นของเราได้อีกครั้ง มันเกี่ยวกับการมีสมาธิตลอด 90 นาทีเต็มแต่ช่วงที่ผ่านมาเรามักจะสติหลุดแล้วก็สมาธิหลุดไปในช่วงโมเมนต์สำคัญ เราแค่ต้องการกลับมามีสมาธิกับเกมให้ดีอีกครั้ง เราต้องสามัคคีกันรวบรวมพลังกันใหม่และเชื่อมั่นในตัวเองหลังจากที่เราเคยประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีต เราต้องกลับมาให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงฟอร์มของแมนซิตี้ณปัจจุบัน รวมไปถึงการให้ความสำคัญกับเป๊ป กูเดล่านะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับเพราะว่าฟอร์มของแมนซิตี้ตอนนี้มันหลวยถ้วยมันย่ำแย่เป็นอย่างมากเลยครับ ต้องเรียกฟอร์มกลับมาเรียกความมั่นใจกลับมาก่อน ไม่งั้นฟอร์มของทีมเนี่ยมันจะกู่ไม่กลับนะครับ โอ้ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับว่าฟอร์มของแมนซิตี้เนี่ย จะพลิกโผล่กลับมาได้ยังไงเพราะว่าหาชัยชนะแทบไม่เจอเลย ลูกทีมก็เจ็บ บางคนก็ยังไม่ฟิตบางคนก็ฟอร์มตกแล้วก็ความมั่นใจหาย ระบบการเล่นพังนะครับคือทุกอย่างเนี่ยตอนนี้แมนซิตี้กำลังถาโถม เป๊ป กูเดล่าก็บอกนอนไม่หลับมาหลายคืน นะครับบอกว่าเราเครียดกินอะไรก็น้อย ทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยนะครับช่วงนี้ ก็ต้องเอาใจ แบบว่าเอาเขาเรียกเอาใจช่วยนะครับเพื่อที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งของทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ได้ นะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้ สถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่า ฝากไปด้วยครับสำหรับ U-Score 365S ครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับแจกของรางวัลเยอะแยะมากมาย ก็เริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นครับเล่นข้ามปีลุ้นข้ามปีเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะ @uscore365s นะครับผมแจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นนักเตะ ก็มีเหมือนกันนะครับสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกๆแบบนี้ครับทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่จะพยายามอัปเดตให้ทุกท่านคนฟังแบบยาวๆนะครับจากใจของผมเองเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลครับจุดๆทางวัยรุ่น